รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกำชับให้ผู้บริหารโรงเรียนที่ได้รับความเสียหายในจังหวัดเชียงรายจากเหตุแผ่นดินไหวประสานโยธาธิการและผังเมืองเข้าไปตรวจสอบอาคารเพื่อความปลอดภัยของเด็กนักเรียนขณะที่วันนี้วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยลงพื้นที่ตรวจสอบอาคารที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว ปัญหาฝุ่นละอองจากโรงงานสกัดน้ำมันพืชจังหวัดสิงห์บุรีทำให้ชาวบ้านหมู่ 5 ตำบลบ้านหม้ออำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีออกมาร้องเรียนถึงปัญหาผลกระทบจากโรงงานสกัดน้ำมันพืชที่เกิดขึ้นซ้ำซากต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขด่วน ชุดเฉพาะกิจกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงาลงพื้นที่ติดตามข้อเท็จจริงในการหายตัวไปของน้องเจดหรือเด็กชายเดชาวัฒน์ยาต่ออีกครั้งที่อุตรดิตถ์ รายการสถานีประชาชนกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเปิดพื้นที่ให้คนหูหนวกวันนี้เสนอตอนอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะวันนี้นะคะวันพุธที่ 7 พฤษภาคม 2557 ค่ะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะในห้องส่งของเรามีชาวบ้านเดินทางมาจากบ้านหม้ออำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเดี๋ยวขอตัวแทนนะคะคุณพี่ท่านนี้นะคะวันนี้อยากให้ทางรายการสถานีประชาชนช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ไอ้โรงงานน้ำมันพืชได้ปล่อยฝุ่นละอองออกมาเป็นจำนวนมากสร้างความเดือดร้อน อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลด้วยครับ
ค่ะเป็นมานานหรือยังคะ
นานแล้วครับประมาณ3 เดือนได้แล้ว
3 เดือนได้แล้วนะคะเอาละค่ะเรื่องนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ทางรายการจะประสานงานหาผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะมาช่วยกันแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านนะคะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะคะอาจจะเป็นความทุกข์โดยส่วนรวมนะของคนทั้งหมู่บ้านทั้งชุมชนของคนที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรเดียวกันก็แล้วแต่นะคะของคนที่อยู่ร่วมวิชาชีพเดียวกันนะวิชาชีพชาวนาเกษตรกรครูพยาบาลหมอต่างๆก็เคยมาร้องเรียนในรายการสถานีประชาชนบอกกล่าวทุกร้อนของท่านเข้ามาได้นะคะทางรายการก็จะได้ช่วยกันประสานงานหาแนวทางแก้ไขปัญหาค่ะหรือว่าบางครั้งอาจจะเป็นความทุกข์โดยส่วนตัวส่วนครอบครัวไม่ได้รับความเป็นธรรมแก๊งมิจฉาชีพออกอาละวาดนะคะหรือว่าเดือดร้อนอย่างมากนะในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะก็บอกกล่าวกันได้นะทางรายการก็จะได้ช่วยกันหาวิธีแก้ไขนะคะช่องทางการติดต่อสื่อสารกับรายการเราง่ายๆค่ะ 027902111 นะคะหรือว่า 02790263013 ค่ะหมายเลขเดียวกันนี้นะคะท่านผู้ชมปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายได้เนื่องจากว่าสภาทนายความร่วมมือกับรายการสถานีประชาชนนะคะในการส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะทนายความท่านแรกวันนี้คุณสิริพงษ์โสภาค่ะ ท่านที่2นะคะคุณชัยฤทธิ์โชติชมค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะคะผ่านทาง SMS ค่ะที่หมายเลข 4268822 นะคะแจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการได้หมดเลยนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่แนะนำติชมรายการนะเรามีเสื้อยืดเป็นที่ระลึกมอบให้วันละ10 ตัวด้วยกันส่วนจะเป็นท่านใดก็ต้องร่วมติดตามกันนะคะและอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันก็คือผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะคะที่เป็นสมาร์ทโฟนนะคะหรือโทรศัพท์ที่สามารถเล่น LINE ได้นะคะเล่น Facebook ได้นะคะหน้าจอขณะนี้นะคะเราขึ้น QR code นะพร้อมด้วย ID Line ท่านสามารถ add friend นะคะหรือว่าสมัครเป็นเพื่อนกับรายการสถานีประชาชนแล้วก็ส่งข้อมูลข่าวสารเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนต่างๆเข้ามาได้นะคะใครที่อยากจะสื่อสารกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลอยากจะแจ้งเรื่องต่างๆกับผู้สื่อข่าวของสถานีประชาชนก็ส่งเข้ามานะคะอย่างท่านผู้ชมหลายท่านเองนะที่ส่งข้อมูลเข้ามาผ่านทางระบบไลน์นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะเช่นหลายท่านเองก็มีการแจ้งนะคะรายงานบอกว่าที่ถนนพรานกนะคะ มีทั้งรถจักรยานยนต์รถสามล้อจอดบนถนนหนทางนะคะแถวหน้าอิสรภาพนะคะหน้าตลาดพรานนกเขาว่าอย่างนั้นนะว่าเมื่อไหร่จะไม่มีนะคะรถสามล้อรถจักรยานยนต์จอดอยู่บนถนนก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ดูแลให้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีอีกนะคะแม้แต่ท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆก็มีส่งข้อมูลเข้ามาเป็นระยะระยะนะคะอย่างเมื่อวานมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นที่หาดใหญ่ก็มีแฟนรายการของสถานีประชาชนอยู่ที่หาดใหญ่ส่งข้อมูลเข้ามาให้นะส่งภาพเข้ามาให้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ หลากหลายนะท่านผู้ชมที่เราจะมีส่วนร่วมด้วยกันได้ค่ะคราวนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราก็มา บอกกล่าวนะคะหลายท่านสอบถามเข้ามาค่ะเกี่ยวกับเรื่องของมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีทอครั้งที่3นะคะตอนสุขเหนือสุขซึ่งเราจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่18พฤษภาคมนี้ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะโดยแนวคิดนะคะก็จะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมฟังธรรมะนะคะแบบเข้าใจง่ายๆผ่านพระนักเทศชื่อดังระดับประเทศ9รูปเทศต่อกัน9ชั่วโมงนะคะยกตัวอย่างนะเช่นท่านพระมหาสมปองตลปุตโตนะคะหรือว่าท่านพระพยอมกัลยาโนนะคะท่านพระมหากิติศักดิ์โคตมสิโสสศรียวนนะคะท่านพระครูประหลัดราชาญเป็นพระนักแหล่นะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของพระปัญญานันทมุนีท่านเจ้าคุณบุญมาวัดประยุรวงศ์นะคะท่านพระราชพิพัฒน์โกศลหรือว่าหลวงพ่อเนรเจ้าวัดวัดศรีสุดารามท่านพระราชยานกวีวัดพระรามเก้านะคะท่านพระอาจารย์ประสงค์ปริปุณโณวัดบางปรากฏนะคะซึ่งแต่ละท่านเองก็ถือว่ามีความสามารถสูงอย่างยิ่งนะคะในเรื่องของการแสดงธรรมนะคะและรูปแบบก็จะหลากหลายค่ะท่านผู้ชมคะมีทั้งเรื่องของเทศนาธรรมมีแบบปุจฉาวิสัชนามีแหล่มีเทศสองธรรมาสนะคะใครที่สนใจนะคะอยากจะเชิญชวนเพราะว่างานนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นชมฟรีนะคะแล้วก็จะมีอาจารย์นักพูดชื่อดังมาร่วมเป็นผู้ดำเนินรายการเชื่อมต่อให้พระภิกษุสงฆ์แต่ละรูปนะคะเช่นอาจารย์สุขุมนวลสกุลอาจารย์จตุพลชมพูนิตอาจารย์ผานิกันตามระอาจารย์กนิกาธรรมเกศรอาจารย์เสน่ห์ศรีสุวรรณอาจารย์พนมปีเจริญอาจารย์ถาวรโชติชื่นอาจารย์สวงวัฒนกุลเป็นต้นนะคะเราก็จะจัดแจกบัตรแล้วนะคะตอนนี้แจกบัตรฟรีแล้วนะคะที่ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้น 1 เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ที่สถานีโทรทัศน์ไทย PBS ของเรานะคะที่บริษัท OK Mass นะคะแถวสะพานควายเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์หน้าจอให้ด้วยนะคะและสำหรับ 2,557 ท่านแรกนะคะเราก็ขอมอบพระธาตุนะคะจากชมรมรักพระธาตุเป็นที่ระลึกให้ทุกท่านได้ไปสักการะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยอีกทางหนึ่งนะคะภายในงานก็จะมีน้ำดื่มมีขนมบริการฟรีฉะนั้นก็เชิญชวนทุกๆท่านนะคะไปร่วมบุญร่วมกุศลนะคะเอาละค่ะคราวนี้มาถึงเรื่องกิจกรรมนะคะที่เราจะได้ช่วยเหลือกันนะคะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากผลกระทบ ที่เชียงรายนะคะตอนนี้มีหลายโรงเรียนค่ะที่เชียงรายได้รับผลกระทบนะคะน้องๆนักเรียนก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วด้วยรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกำชับให้ผู้บริหารโรงเรียนที่ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงรายนะคะตรวจสอบสภาพอาคารร่วมกับทางโยธาธิการและผังเมืองเพื่อที่ว่าเปิดเทอมมานี้เด็กๆจะได้รับความปลอดภัยนะคะซึ่งวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็ลงไปร่วมตรวจสอบด้วยติดตามรายงานเรื่องนี้เลยค่ะ
นายกสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าวันนี้วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยจะลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายและความแข็งแรงของอาคารบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวเนื่องจากความเสียหายของอาคารและสิ่งปลูกสร้างจะเกิดขึ้นมากในพื้นที่ที่อยู่ในรัศมี 30 กิโลเมตรจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหว โดยในช่วง 72 ชั่วโมงหลังเกิดแผ่นดินไหวควรตรวจสอบความเสียหายหรือการเคลื่อนตัวของฐานรากอาคารเป็นพิเศษโดยเฉพาะอาคารบ้านเรือนที่ปลูกสร้างบนไหล่เขาพร้อมเฝ้าระวังเขื่อนและอ่างเก็บน้ำที่อยู่ในรัศมี 200 กิโลเมตรจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวโดยเฉพาะเขื่อนดินที่ต้องเฝ้าระวังทุก 6 ชั่วโมงจนครบ 72 ชั่วโมงและเฝ้าระวังอาฟเตอร์ช็อคตามแนวรอยเลื่อนพะเยาได้แก่จังหวัดเชียงราย พะเยาและลำปาง ด้านนายจตุรนต์ฉายแสงรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเดินทางตรวจสอบความเสียหายที่โรงเรียนแม่ลาววิทยาคมอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายหลังเสารับน้ำหนักและผนังอาคารแตกร้าวกระจกและกระเบื้องอาคารเรียนแตกพังเสียหายพร้อมกำชับให้ผู้บริหารสถานศึกษา 8 แห่งที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวประสานกับทางโยธาธิการและผังเมืองให้เข้าตรวจสอบอาคารที่ได้รับผลกระทบและเร่งดำเนินการซ่อมแซมให้ใช้การได้ปกติปลอดภัยก่อนทำการเรียนการสอน
ท่านผู้ชมคะช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกันนะคะกับท่านผอ.สนองสุจริตนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนพานพิทยาคมอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.สนองคะ
ครับผม
ค่ะท่านผอ.คะโรงเรียนของเราได้รับความเสียหายมากไหมคะ
เมื่อกี้เห็นได้ยินว่าเป็นโรงเรียนแม่ลาววิทยาคมไม่ใช่โรงเรียนพานพิทยาคมนะเหรอ
ค่ะเป็นโรงเรียนพานพิทยาคมด้วยค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะเพราะว่าโรงเรียนแม่เราเองก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันมีหลายโรงเรียนนะท่านผอ.สนองถูกไหมคะ
ครับครับผม
ค่ะแต่ถ้าเป็นโรงเรียนพานนี่ได้รับความเสียหายยังไงบ้างคะ
สัญญาณ ไม่ดีเลยทางโน้นขาดขาดหายหายครับ
ไม่เป็นไรงั้นท่านผอ.รายงานมาเลยค่ะว่าโรงเรียนท่านเป็นยังไงบ้าง
อ๋อขณะนี้นะครับผลกระทบจากแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมนั้นเนี่ย
ค่ะ
ส่งผลกระทบต่ออาคารเรียนหลักครับ อาคารเรียนนะครับเป็นอาคารเรียน 4 ชั้น เป็นอาคารหลักที่ใช้ในการเรียนการสอนครับ ขณะนี้เนี่ยได้รับความเสียหายคณะทีมงานวิศวกรของสพฐนะครับได้มาประเมินแล้วให้งดใช้ครับ
ค่ะ
ให้งดใช้อาคารหลังนี้นะครับเนื่องจากว่า
อืม ค่ะ
เสียหายทั้งเสียหาย ในโครงสร้างทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ แล้วในกรณีนี้นะคะโรงเรียนของเรามีกำหนดเปิดเทอมเมื่อไหร่คะผอ.สนองคะ
ก็โดยนโยบายแล้วเนี่ยก็ให้เปิดเทอมวันที่ 16 พฤษภาคมครับ
16 พฤษภาคมแล้วเราจะให้เด็กๆไปเรียนที่ไหนชั่วคราวก่อนดีคะท่านผอ.วางแผนไว้ยังไงคะ
ครับขณะนี้เนี่ยนะครับเมื่อทางทีมงานวิศวกรมีความเห็นอย่างนี้ประเมินออกมาอย่างนี้ โรงเรียนนะครับ ก็จะต้องนะครับมาดำเนินการเพื่อที่จะให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้เรียนหนังสือนะครับตามกำหนดเวลานั่นก็หมายถึงว่า โรงเรียนเองนั้นเนี่ยนะครับก็จะต้องดำเนินการโดยใช้สถานที่นะครับในทุกส่วนของโรงเรียนเป็นสถานที่ในการจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กครับ และในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
องค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยเราก็จะต้องไปขอความร่วมมือความช่วยเหลือ แล้วก็นะครับองค์กรที่เป็นหน่วยบังคับบัญชานะครับไม่ว่าจะเป็นสพม36ไม่ว่าจะเป็นสพฐเนี่ยนะครับเรา ทางองค์กรเหล่านี้องค์กรที่เป็นหน่วยบังคับบัญชา ก็มีความพร้อมที่จะช่วยเหลือโรงเรียนอยู่แล้วครับ ดังนั้นเนี่ยโรงเรียนก็จะต้องดำเนินการนะครับในการที่จะให้ลูกหลานของเรานั้นได้มาเรียนตามกำหนดเวลาที่กำหนดก็คือ
ค่ะ
16 พฤษภาคม
ค่ะ
2557 ครับ
ค่ะฉะนั้นก็ต้องขอความช่วยเหลือจากหลายฝ่ายร่วมกันนะคะทั้งหน่วยงานต้นสังกัดก็ดีหรือแม้แต่ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะใครที่อยากจะช่วยเหลือนะคะโรงเรียนพานพิทยาคมมีหมายเลขบัญชีนะคะก็คือบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยจำกัดนะคะสาขาพานเลขที่บัญชี
ครับผม ครับ
522-035-4795 นะคะเผื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่อยากจะช่วยเหลือนะคะโรงเรียนพานพิทยาคมก็สามารถร่วมด้วยช่วยกันได้นะคะ
ครับผมครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
เอาละค่ะท่านผอ.สนองคะเดี๋ยวทางรายการก็จะช่วย การประชาสัมพันธ์นะคะ
เด็กนักเรียน 2,361 คนครับ
ค่ะโรงเรียนขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ
ครับเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ครับ
ค่ะเอาละค่ะช่วยเหลือกันนะคะขอบพระคุณผอ.
ครับ
สนองมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
กราบขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งโรงเรียนในหลายๆโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบนะคะแต่ว่าในแง่ของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเรื่องของถนนหนทางอาคารหลักใหญ่ๆสูงๆนะคะเรามีสายของท่านอธิบดีมณฑลสุดประเสริฐนะคะเป็นอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองพร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีมณฑลค่ะ
สวัสดีครับคุณอมาครับ
ค่ะท่านอธิบดีคะกรณีที่จังหวัดเชียงรายนะคะทางกรมโยธาธิการและผังเมืองเข้าไปตรวจสอบแล้วท่านได้รับรายงานเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
อย่างนี้ครับในส่วนของจังหวัดเชียงรายนะครับทราบว่าไปประกาศเป็นเขตภัยพิบัติใน7อำเภอนะครับในส่วนของกรมเองเนี่ยกรมก็ให้สำนักงานโยธาธิการทางจังหวัดเนี่ยออกไปตรวจสอบความเสียหายทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านมท.1ได้ให้นโยบายว่าในส่วนของอาคารราชการเนี่ยให้กรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะออกไปตรวจทั้งสถานที่ราชการรวมถึงวัดด้วยนะครับว่าแต่ละวัดเนี่ยมีความเสียหายอย่างไรบ้างนะครับก็ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการอยู่ครับ
ค่ะแนวทางหลังจากมีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วท่านอธิบดีจะให้มีการดำเนินการเรื่องของการซ่อมแซมหรือว่าดูแลจุดที่มีปัญหายังไงบ้างคะท่านคะ
ครับในส่วนนี้ก็คงเป็นเรื่องที่อย่างอาคารของส่วนราชการเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะส่วนราชการนั้นก็จะ
ค่ะ
เป็นผู้รับผิดชอบอยู่แล้วนะครับซึ่งเราก็คงเป็นผู้ทำในเรื่องของการซ่อมแซมว่าจะต้องซ่อมอย่างไรบ้างแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะฮะอันนี้เราก็จะเป็นคนดำเนินการให้นะครับ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องที่เป็นส่วนของบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะฮะก็คงกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้รับมอบหมายนะฮะให้ร่วมกับจังหวัดเนี่ยไปตรวจสอบก็คงมีเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนตามสมควรครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นในส่วนของถนนหนทางต่างๆนี่คือทางกรมโยธาจะมีโอกาสเข้าไปช่วยในส่วนไหนได้บ้างไหมคะ
ฮะ ในส่วนของถนนนะฮะที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรมทางหลวงกับกรมทางหลวงชนบทเป็นหลักนะครับเพราะว่าทั้งสองหน่วยเป็นหน่วยงานที่ทำเรื่องถนนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ของผมก็จะเป็นดูในเรื่องของอาคารครับ
ค่ะก็คือเราพร้อมสนับสนุนเรื่องของวิศวกรเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูล
ครับผม
นะคะ
ครับก็จะเร่งตรวจสอบทั้งหมดแล้วก็จะตรวจดูถึงรายละเอียดของแต่ละอาคารว่ามีความชำรุดเสียหายอย่างไรบ้างจะต้องซ่อมแซมอย่างไรเนี่ยอันนี้เราส่งทีมงานจากส่วนกลางลงไปนะครับเป็นสำนักวิศวกรรมโครงสร้างและงานระบบกับสำนักควบคุมและตรวจสอบอาคารร่วมกันลงไป ช่วยอำนวยการแล้วก็ให้ข้อมูลกับเจ้าของอาคารนะครับว่าจะต้องดำเนินการซ่อมแซมอย่างไรรวมถึงการจัดทำแบบแปลนต่างๆนะฮะอันนี้เรารับที่ดำเนินการให้ครับ
ค่ะท่านอธิบดีมณฑลคะแล้วนอกเหนือจากตรวจสอบนะคะผลกระทบที่ได้รับเฉพาะหน้าตรงนี้แล้วนะคะ เราไม่แน่ใจว่าจะมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอีกหรือไม่นะแต่จะมีการตรวจสอบหรือดำเนินการอะไรเผื่อหากเหตุเกิดอีกไหมคะท่าน
ครับ อย่างนี้ฮะในส่วนของกรมเองเนี่ยเรามีเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการกำหนดมาตรฐานกำกับดูแลความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินเกี่ยวกับการก่อสร้างอาคารอยู่แล้วนะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการออกกฎกระทรวงนะ2ฉบับตามพรบควบคุมอาคารปี 2522 นะครับกฎกระทรวงฉบับแรกเนี่ยออกปี 2550 เป็นเรื่องของกฎกระทรวงที่อาคารที่เป็นอาคาร9ประเภทคือเป็นอาคารขนาดใหญ่นะฮะซึ่งอาคาร9ประเภทผมขออนุญาตไล่ให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับ ประเภทที่ 1คืออาคารสูงประเภทที่2คืออาคารขนาดใหญ่พิเศษประเภทที่3คืออาคารชุมนุมคนตั้งแต่500คนขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประเภทที่4โรงมหรสพประเภทที่5โรงแรมตั้งแต่80ห้องขึ้นไปประเภทที่6คอนโดมิเนียมหรืออาคารพักอาศัยรวมเนี่ยตั้งแต่ 2,000 ตารางเมตรขึ้นไปประเภทที่7โรงงานที่มีความสูงมากกว่า1ชั้นและมีพื้นที่ตั้งแต่500ตารางเมตรขึ้นไปนะครับประเภทที่8คือเรื่องของสถานบริการนะครับ
อืมค่ะ
ประเภทที่ 9คือป้ายที่มีความสูงตั้งแต่15เมตรหรือมีพื้นที่ตั้งแต่50ตารางเมตรขึ้นไปนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอาคาร9ประเภทที่ต้องออกแบบเพื่อรองรับแผ่นดินไหว ตั้งเราออกนี้ตั้งแต่ปี50ครับหมายว่าอาคารที่ดังกล่าวตั้งแต่ปี50มาเนี่ย จะต้องออกแบบเผื่อแผ่นดินไหวไว้ด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นคืออาคารที่มีก่อนปี50ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เผื่อในเรื่องแผ่นดินไหวไว้นะฮะกรมก็มีการออกกฎกระทรวงปี55เป็นกฎกระทรวงที่อนุญาตให้เจ้าของอาคารสามารถ
ค่ะ
ดัดแปลงปรับปรุงต่อเติมอาคารเสริมความแข็งแรงเพื่อรองรับแผ่นดินไหวแต่ตรงนี้เนี่ย
อืม
ไม่ได้บังคับเป็นในเรื่องของอำนวยความสะดวกกับเจ้าของอาคารที่สมัครใจจะปรับปรุงอาคารให้ มีความสามารถที่จะขอดัดแปลงอาคารได้นะครับ แต่ว่าเมื่อมีเหตุการณ์ที่มันมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้ซึ่งใหญ่กว่าที่สุดแล้วนะตั้งแต่ในประเทศไทยที่เกิดขึ้น
ค่ะ
6.3 ริกเตอร์เนี่ยนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็ คงมีความจำเป็นที่ต้องทบทวนว่าอาคารที่เกิดก่อนปี 50 เนี่ยจำเป็นจะต้อง ดัดแปลงปรับปรุงเสริมความมั่นคงแข็งแรงของอาคารเพื่อรองรับแผ่นดินไหวหรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะนำเข้าสู่คณะกรรมการควบคุมอาคารในพฤหัสหน้าครับนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็คงมองว่าหนึ่งอาจจะต้องให้เจ้าของอาคารแต่ละอาคารเนี่ยตรวจสอบอาคารของตนเองโดยให้วิศวกรที่มีความรู้ในการคำนวณโครงสร้างเนี่ยคำนวณดูว่าอาคารที่เกิดก่อนปี
ค่ะ ค่ะดีค่ะ
50 เนี่ยสามารถต้านทานแผ่นดินไหวได้หรือไม่
ค่ะ
ถ้าได้ก็ให้มีหนังสือรับรองแล้วก็แจ้งไปทางท้องถิ่นซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายควบคุมอาคารรับทราบไว้นะฮะส่วนอาคารที่ไม่แข็งแรงเนี่ยก็จำเป็นจะต้อง
ค่ะได้ค่ะ
เสริมโครงสร้างให้แข็งแรงซึ่งตรงนี้ก็คงต้องแก้กฎกระทรวงเป็นการบังคับให้เจ้าของอาคารต้องปฏิบัติครับคิดว่าจะเสนออย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะฉะนั้นเดี๋ยววันพฤหัสหน้าทางรายการอาจจะขออนุญาตติดตามความคืบหน้า
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
จากท่านอธิบดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะอธิบดีมณฑลสวัสดีค่ะ
ครับครับครับยินดีครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะนอกจากท่านอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองนะท่านผู้ชมคะเรามีสายของรองศาสตราจารย์สิริวัฒน์ชัยชนะนะคะท่านเป็นเลขาธิการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยพร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สิริวัฒน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะทราบว่าทางวิศวกรรมสถานของเราก็ลงพื้นที่ที่เชียงรายไปช่วยเหลือชาวบ้านด้วยใช่ไหมคะท่านคะ
ครับก็ ลงพื้นที่เชียงรายเข้าไปดูทั้งสถานที่ราชการแล้วก็บ้านวัด แล้วก็เขื่อนถนนนะฮะ
ค่ะ
ดูทั้งหมดเลยโครงสร้างทั้งหมดเลยครับ
ค่ะแล้วในการไปดูโครงสร้างทั้งหมดนี่เราใช้เวลานานไหมคะอาจารย์คะเท่าที่วางแผนกันไว้
คือตอนนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะที่เราไปดูแบบ visual inspection คือไปสำรวจด้วย
ค่ะ
สายตานะ visual inspection หมายความถึงว่าสำรวจด้วยใช้
อืม
ลักษณะของทางวิศวกรรม เป็นการตรวจสอบ นะฮะเป็นเรื่องการตรวจสอบแบบพินิจดูในเบื้องต้นว่าอาคารหลังนี้ มีความปลอดภัยมากน้อยเพียงใดโครงสร้างเสียหายหรือไม่หรือว่าเสียหายเฉพาะ โครงสร้างที่ไม่สำคัญเสียหายเฉพาะผนังอะไรต่างๆอะไรเหล่านี้เราก็จะได้ แนะนำให้กับเจ้าของอาคารเจ้าของสถานที่ราชการให้เขา มีความเข้าใจแล้วก็รู้สึกสบายใจว่าเขาสามารถที่จะเข้าไปอยู่อาศัยได้นะหรือว่าบางอาคารอาจจะ
อืม
มีบางอาคารของชาวบ้านเนี่ยมีปัญหาเยอะนะฮะก็บางหลังเนี่ยเราต้องแนะนำว่าเข้าไปอยู่อาศัยไม่ได้เลยต้องทุบทิ้งอย่างเดียวอะไรนี้ก็มีครับ
ค่ะ ดีค่ะถ้าหากว่ามีทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเข้าไปช่วยตรวจสอบด้วยนะคะพี่น้องประชาชนก็จะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นหรือว่าหากมีข้อสงสัยอะไรก็จะได้สอบถามได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะค่ะในส่วนนี้ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนที่เชียงรายอยากจะติดต่อกับวิศวกรรมสถานนะคะอาจารย์พอจะให้คำแนะนำได้ไหมคะว่าเรามีบริการประชาชนยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
อ๋ออย่างนี้นะครับเรามีคือจริงๆแล้ววิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเรามีสาขาภาคเหนืออยู่
ดีค่ะ
นะก็ท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาลัยเชียงใหม่เนี่ยเป็นประธานสาขาภาคเหนืออยู่นะท่านดร.ณัฐนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ท่านจะ มีสาขาอยู่ที่ย่อยอยู่ที่เชียงรายด้วยอะไรเงี้ยท่านก็จะประสานงานช่วยเหลือกันแล้วอีกอันหนึ่งก็คือทางวสท.เราจะลงมาอาจจะมาพื้นที่อีกครั้งหนึ่งตอนปลายเดือนนี้เพื่อจะมาบรรยายให้กับวิศวกรท้องถิ่นเนี่ยได้เข้าใจถึงหลักการแก้ไขปัญหาหลักการซ่อมแซมเบื้องต้นหลักการที่จะแนะนำให้ชาวบ้าน ได้เข้าไปอยู่อาศัยได้อย่างปลอดภัย
ค่ะดีค่ะ
เพื่อให้วิศวกรที่อยู่ในพื้นที่นั้นสามารถที่จะเข้าพื้นที่ไปช่วย เหลือชาวบ้านได้
ค่ะ
ครับ
ดีค่ะยังไงฝากอาจารย์สิริวัฒน์นะคะถ้าหากว่ามีการไป
ครับ
อบรมให้ข้อมูลวิศวกรท้องถิ่นโดยเฉพาะตามอบต.หรือว่าเทศบาลต่างๆยิ่งเร็วยิ่งดีนะคะอาจารย์
ครับครับ
<laughs> นะเพราะว่าชาวบ้านเขาก็คงให้ทยอยไปตรวจบ้านเขาแล้ว
คือตอน นี้ก็ต้อง เร็วมากไม่ได้ฮะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าตอนนี้วิศวกรอาจ จะวิ่งกันวุ่นอยู่เหมือนกันในเรื่องของเข้าไปดูหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนี้ก็ จะเตรียมตัวได้ก็เร็วๆก็อีกสักสัปดาห์2 สัปดาห์
เอาได้ค่ะเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงต้องขอบคุณ
ครับ นะครับ ครับ ได้ครับครับ
อาจารย์สิริวัฒน์แล้วก็ขอบคุณทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยที่เข้าไปช่วยคลี่คลายเรื่องนี้อีกทางหนึ่งนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะคะในส่วนของที่จังหวัดเชียงรายเพราะว่าผู้สื่อข่าวของไทย PBS ของเราก็ไปประจำอยู่ที่นั่นแล้วก็พร้อมรายงานในระบบ 3G ด้วยนะคะก็คือคุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาค่ะ
ครับผมอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับที่นี่เพิ่งจะได้รับคำยืนยันจากทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยที่ลงมาตรวจสอบโครงสร้างของอาคารต่างๆที่เกิดรอยร้าวนะครับโดยยืนยันว่าโครงสร้างหลักทั้งเสาและคานนั้นไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะครับรอยร้าวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นรอยร้าวที่เกิดขึ้นจากปูนที่ฉาบอยู่ที่เปลือกนอกเท่านั้นยังคงใช้งานต่อไปได้นะครับเช่นเดียวกับที่ถนนสายเชียงใหม่เชียงรายหมายเลข 118 ที่พังลงไปนะครับขณะนี้ก็เริ่มมีการซ่อมแซมโดยทางตัวแทนจากวิศวกรรมสถานก็ให้ความมั่นใจเช่นเดียวกันครับว่าจะไม่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติมจาก After Shock ครับไปฟังเสียงของทางวิศวกรกันดูครับ
การสไลด์ที่เกิดขึ้นเนื่องมาจากว่าแรงแผ่นดินไหวที่เข้ามาเป็นแรงในแนวราบ พอแรงแนวราบเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ย ตัว แมสของดินหรือว่ามวลของดินเนี่ยมันก็เกิดการเคลื่อนที่เพราะว่ากำลังมันรับหนักได้ไม่พอ พอมันเคลื่อนปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นลักษณะครึ่งวงกลม แต่ถ้าเกิดเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะวงกลมแบบนี้ ซึ่งถ้าดูจากต้นไม้เนี่ยเหมือนกับว่าดินด้านล่างเนี่ยถูกเคลื่อนออกไป พอเคลื่อนปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ ต้นไม้เนี่ยเกิดการล้มเหมือนกับว่าถูกผลักออกไปด้านนี้นะครับ
ต้นไม้มันเอียงมาทางนี้อยู่
ใช่ครับ เอียงก็คือถ้าเกิดจินตนาการก็คือจะเป็น ครึ่งวงกลมที่เอียงแบบนี้ พอเอียงเนี่ยแมสของดินก็จะผลักให้รากของต้นไม้เนี่ยหมุนเข้าไปข้างล่างนั้นต้นไม้ก็จะล้มกลับเข้ามาอย่างนี้ เพราะด้านล่างถูกผลักเข้าไปแบบนี้ครับ
ครับนั่นก็เป็นคำยืนยันจากทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับจากพื้นที่ภาคเหนือครับซึ่งอธิบายสาเหตุของถนนพังว่าพื้นที่ตรงนี้นั้นติดลำน้ำดินนั้นจึงเปียกน้ำและมีสภาพเหมือนดินสไลด์นะครับโดยยืนยันนะครับว่าจะไม่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติมมากนักจากเหตุ after shock ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่าไม่รุนแรงส่วนรถที่วิ่งผ่านนั้นก็จะไม่ส่งผลกระทบมากนักยกเว้นจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับส่วนถนนที่พังนั้นก็กำลังมีการซ่อมแซมและขณะนี้มีการทำทางเบี่ยงอยู่ด้านข้างเพื่อให้รถนั้นวิ่งได้ก่อนที่จะทุบพื้นที่ที่พังและซ่อมแซมปรับปรุงใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับตัวแทนจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็เข้ามาตรวจที่โรงพยาบาลในหลายอาคารนะครับแล้วก็ให้ความมั่นใจว่าโครงสร้างหลักทั้งเสาและคานนั้นไม่ได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวโดยรอยร้าวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นแค่รอยร้าวที่เกิดจากปูนที่ฉาบไว้ที่เปลือกนอกเท่านั้นนะครับโดยทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนั้นดังจะลงพื้นที่ที่โรงพยาบาลอำเภอแม่ลาวและโรงพยาบาลพานรวมทั้งไปดูพื้นที่ที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนที่เกิดอาคารที่บ้านเรือนนั้นเกิดรอยร้าวนะครับโดยยืนยันว่าครับว่าจะช่วยดูแลเรื่องของความมั่นใจของประชาชนเนื่องจากว่าขณะนี้พบว่าประชาชนนั้นไม่กล้ากลับเข้าไปในอยู่ในบ้านเรือนหรือตามอาคารต่างๆเนื่องจากว่าไม่มีความมั่นใจเพราะว่าไม่มีบุคคลนั้นเข้ามาตรวจดูสภาพของอาคารว่ายังสามารถใช้การต่อไปได้หรือไม่ซึ่งนี่เป็นสาเหตุหลักเป็นประเด็นหลักที่ประชาชนนั้นเกิดความกังวลอยู่ในขณะนี้นะครับ ส่วน นายจตุรนต์ฉายแสงนะครับรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนที่อำเภอพานนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลนะครับว่าขณะนี้มีอาคารเรียนที่เสียหายทั้งหมด11แห่งในจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็มีที่จังหวัดพะเยาอีก8แห่งครับโดยที่เสียหายหนักใช้ไม่ได้เลยขณะนี้ยืนยันแล้ว5โรงเรียนนะครับที่อำเภอพานอำเภอแม่ลาวและอำเภอแม่สวยนะครับก็จะใช้ค่าซ่อมแซมทั้งหมดประมาณ150ล้านบาทซึ่งขณะนี้ก็ได้ให้ทางวิศวกรนั้นตรวจสอบอาคารทั้งหมดและก็จะหารือกับสำนักนายกรัฐมนตรีและทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อขอใช้งบประมาณเร่งด่วนในการซ่อมแซมซึ่งถือว่าไม่เป็นสิ่งที่น่ากังวลแต่ว่าในขณะนี้มีโรงเรียน5แห่งนี้ต้องเร่งจัดทำอาคารชั่วคราวเพื่อให้เปิดเรียนได้ทันช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้ครับโดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ยังบอกนะครับว่าขอให้ประชาชนที่ยังไม่แน่ใจว่าอาคารเรียนไหนใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นั้นอย่าเพิ่งเข้าไปใช้อาคารเรียนเพราะว่าไม่ควรจะเสี่ยงกับชีวิตของเด็กนักเรียนครับ ครับนั่นคือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายณขณะนี้นะครับซึ่งถือว่าสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือความกังวลของประชาชนในพื้นที่ในการที่จะกลับเข้าไปอยู่อาศัยหรือว่าเข้าไปใช้การในอาคารต่างๆที่เกิดรอยร้าวจากเหตุแผ่นดินไหวนะครับเนื่องจากขณะนี้นั้นยังไม่มีคำยืนยันหรือว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาตรวจสอบโดยเฉพาะบ้านเรือนของประชาชนที่ไม่ใช่สถานที่ราชการนะครับก็ยังคงมีความกังวลอย่างมากว่าจะกลับเข้าไปใช้อาคารต่างๆได้หรือไม่อย่างไรประชาชนก็ยังคงที่จะรอความมั่นใจจากหน่วยงานภาครัฐอยู่ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับคุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาผู้สื่อข่าวของเราที่ประจำอยู่ที่เชียงรายค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะเราก็มีส่วนช่วยนะคะส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่เชียงรายนะคะผ่านทาง SMS นะคะหรือว่าจะผ่านระบบไลน์ก็ได้นะคะอย่างในส่วนของระบบไลน์อย่างที่บอกนะว่าหน้าจอเราขึ้น QR code ด้วยแล้วก็ ID Line นะคะท่านสามารถ add friend สมัครเป็นเพื่อนกับรายการสถานีประชาชนแล้วก็ส่งข้อมูลข่าวสารเข้ามาได้มากมายนะคะยกตัวอย่างนะคะเช่นว่าท่านผู้ชมท่านนี้นะคะก็แจ้งเข้ามาค่ะบอกว่า ช่วงซอยโชคชัยนะคะตั้งแต่ปาก ซอยจนถึงแยกวัดลาดพร้าวนะคะมีเวลาห้ามจอดค่ะก็คือตั้งแต่ 15 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาพ้นแยกลาดพร้าวก็จะเป็นเวลาห้ามจอดในเวลา 16 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาแต่สิ่งที่ผมประสบทุกวันคือรถจอดในช่วงเวลาห้ามจอดจนจราจรในซอยติดขัดนะคะเป็นอย่างมากเคยถามไปที่สน.โชคชัยก็ได้รับคำตอบว่าจับอยู่แต่ในความจริงแล้วไม่เคยเห็นว่ามีการตรวจจับนะคะหรือว่าตำรวจตรวจจับแต่เราไม่เห็นไม่ทราบนะคะแต่ว่าในกรณีนี้นะคะขอร้องเรียนเข้ามาเผื่อว่าทางรายการจะช่วยเหลือได้เพราะว่าซอยดังกล่าวมีผู้มักง่ายนะคะที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรเป็นจำนวนมากถ้าต้องการคลิปเดี๋ยวผมจะส่งให้เพิ่มเติมเป็นคลิปที่ถ่ายในเวลาห้ามจอดครับเห็นจำนวนรถที่จอดแล้วคงน่าตกใจเอาละค่ะขอบคุณข้อมูลที่ให้มาก็ฝากทางตำรวจสน.โชคชัยดูแลให้ใกล้ชิดด้วยนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของ ท่านผู้ชมที่ส่ง SMS เข้ามาอีกนะคะอย่างเช่นในกรณีของท่านผู้ชมท่านนี้นะคะบอกว่าที่บ้านสันติสุขเสริงสางมีการเข้าป่าหาไม้พยุงกันมากอยากให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะนครราชสีมาเข้มงวดด้วยขอบคุณค่ะนะคะที่ให้ข้อมูลเข้ามานะคะหรือว่าคุณกากานะคะบอกว่าสนใจฟังเทศนะคะมีเทศมีทอล์กรับบัตรฟรีได้ที่ไหนที่สถานีโทรทัศน์ไทย PBS ของเราก็ได้นะคะหรือว่าที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะหรือจะเป็นที่บริษัทโอเคแมทแถวสะพานควายก็รับบัตรฟรีได้เลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมส่งข้อมูลข่าวสารหลากหลายเรื่องราวเข้ามาจะได้ช่วยกันนะคะแล้วเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามทุกร้อนของชาวบ้านจากบ้านหม้อที่อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะที่ร้องเรียนเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของโรงงานสกัดน้ำมันพืชที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ก่อให้เกิดปัญหาซ้ำซากอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบและก็แก้ไขปัญหาติดตามรายงานจากคุณประภาสเลิศวิไลค่ะ